สนับสนุนโดยไพรอุปกรณ์มวยไทยเกรดพรีเมียม และเสื้อผ้าสตรีทแฟชั่นจากเพชรยินดี
ต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมวยปล้ำซ้ายมือ
แชมป์สดุดีครับผม
ชื่ออะไร จำใส่ดี
ครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่พี่
อ่าเป็นนักแสดงเอ็กต้าครับ แล้วก็เป็นอ่าครูสอนมวยสากลครับ
โอเคขวามือเอาเดีย
ผมเดีย เค เอ็น ครับ
อาชีพอาชีพ
เป็นไรเดอร์ครับ
ไรเดอร์นะกลัวเขาเปล่า
อืมไม่กลัว ถ้ากลัวคงไม่มาต่อยเขาหรอก
อ่ากดหล่นไหม
ต้องลองดูครับ
คิดว่า กดหล่นเปล่า
ผมต้องดูครับต้องดูครับ ต่อยมวยไทยมาเยอะ
เรามีเวลาให้คุณหนึ่งยกสามนาทีถ้าคุณมาเพราะความกล้าจงแสดงออกมา แต่ถ้าคุณมาเพราะความกลัว จงเอาชนะมันครับหันหน้าชนกันหันหน้าชนกัน นะครับ ถ้าผมไม่บอกให้หยุดไม่หยุดนะ ครับเอาชนเลย ถอยถอยไปสุดเลยพี่เจ้าถอยไปสุดเลยพี่แจ๊ค
คุย คุยหน่อยเร็ว
เป็นไงพี่เดีย หันหน้ากล้องหน่อยคุณกล้องกล้องกล้องอยู่ไหนเป็นไงบ้างแชมป์
สนุกครับ
สนุกไหม
มันมันครับมันได้ได้ ถ้าผมต่อยมวยไทยนะ
สู้กันได้
ผมโดนกระทืบ
เฮ้ยเราต้องไม่ไม่หงอดิ
โอ้ยงอมวยไทยเออเขาเก่ง
โอเคเป็นไงพี่
มวยสากล สนุกสนุกครับมันมัน
rematch เปล่า กติกากติกาใหม่กามวยไทยไหม
ได้ได้ได้
ได้โอเคเอาดูแลกันด้วยพี่เจอเจอก่อน
ครับผมครับ ฝากครับเดี๋ยวมีรายการต่อฝากติดตามกันด้วย ครับผม ครับผม ครับ
ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club แห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหน้าในจะไฟแรงคนนี้แหละ Fight Club in Thailand Thailand ขอโทษนะครับพี่น้องพอดีชอบความสะใจแบบเลือดเปื้อนหน้า